Neta Auto เผชิญวิกฤตการเงินยุติการวิจัยและพัฒนาท่ามกลางการประท้วงของซัพพลายเออร์ ตามรายงานของสื่อจีนอย่าง Leiphone บริษัทผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า Neta Auto กำลังยุบทีมวิจัยและพัฒนาทั้งหมด เนื่องจากปัญหาทางการเงินที่ทวีความรุนแรงขึ้นออกการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเงินชดเชยสำหรับพนักงานที่ลงนามในเอกสารเลิกจ้างในสัปดาห์นี้แหล่งข่าวระบุว่ามีพนักงานประมาณ 200 คนเริ่มลาออกแล้ว จากพนักงานทั้งหมดประมาณ 1,700 คน จากมุมมองด้านยอดขาย Neta ประสบปัญหาในปีนี้ตามข้อมูลของ China EV Data Tracker ยอดขายในเดือนมกราคมลดลง 98% เมื่อเทียบเป็นรายปีและในเดือนกุมภาพันธ์ บริษัทขายรถได้ไม่ถึง 400 คัน บริษัทได้ดำเนินการลดเงินเดือนอย่างมีนัยสำคัญ โดยพนักงานที่เหลือต้องเผชิญกับการลดเงินเดือนลงถึง 75% จากระดับก่อนเดือนตุลาคม 2023 พนักงานที่ลาออกบางส่วน ได้รับเพียงค่าจ้างขั้นต่ำของเซี่ยงไฮ้รายงานยังระบุอีกด้วยว่ายังไม่มีการจ่ายเงินชดเชยตามที่สัญญาไว้สำหรับผู้ที่ลาออกในเดือนพฤศจิกายน 2023 สำนักงานใหญ่ของ Neta Auto ในเซี่ยงไฮ้ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางในการประท้วงซัพพลายเออร์ที่เรียกร้องการชำระเงินล่าช้ารายงานจากสื่อระบุว่าซัพพลายเออร์ได้รวมตัวกันที่สำนักงานใหญ่ของ Neta Auto ในเซี่ยงไฮ้เพื่อเรียกร้องการชำระเงินโดยบางรายถึงกับนอนบนพื้นอาคารด้วยซ้ำแหล่งข่าววงในระบุว่าวิกฤตนี้เกิดจากกลยุทธ์ของอดีต CEO ที่เอื้อประโยชน์ต่อช่องทาง B2B อย่างมาก และละเลยด้านอื่นๆ ผู้ก่อตั้งแฟงยูโจ ซึ่งปัจจุบันกลับมาดำรงตำแหน่ง CEO ได้สรุปการปฏิรูปที่เน้นไปที่ตลาดต่างประเทศ และผลิตภัณฑ์ที่มีกำไรอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าหนี้สินของ Neta อาจสูงถึง 10,000 ล้านหยวน 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของบริษัทแม้ว่าบริษัทจะยังเจรจาเรื่องเงินทุนกับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติต่างประเทศอยู่ก็ตาม เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีข่าวลือว่า Neta Auto กำลังจะล้มละลาย โดยผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติจีน ที่ประสบปัญหาอย่าง Neta ได้รับเงินลงทุน 6,000 ล้านหยวน 818.8 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ดูเหมือนว่าเงินจำนวนนี้จะไม่ช่วยอะไรได้มากไปกว่านี้ ฝากกดติดตามเราในช่องทางต่างๆ เพื่ออัปเดตข่าวสารยานยนต์ และขอบพระคุณที่รับชม